มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับการทหารของประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนมาเล่าให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อวันที่ 7 เมษายน 2568 ได้มีการเปิดเผยจากกองทัพเรือสิงคโปร์ โดยได้เผยแพร่ภาพพิธีการวางกระดูกงู เรือตรวจการไกลฝั่งที่เราเรียกกันว่าเรือ OPV จำนวน 2 ลำจาก 4 ลำ พิธีทำขึ้นที่อู่ต่อเรือ Western Baltic Shipyard ในประเทศลิทัวเนีย โดยกระทรวงกลาโหมของสิงคโปร์และกองทัพเรือสิงคโปร์ได้มีแผนการจัดหาเรือตรวจการไกลฝั่งจำนวน 4 ลำนี้มาตั้งแต่ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2566 โดยแบบเรือนี้ได้มาจากแบบเรือตรวจการไกลฝั่งชั้นโพสแดมของประเทศเยอรมัน ระวางขับน้ำ 1,900 ตัน อาวุธหลักเป็นปืนแบบ BAE System MK 110 ขนาด 57 มิลลิเมตรที่หัวเรือ ใช้ระบบควบคุมการยิงของซาบรุ่น EOS 500 จากสวีเดน พื้นดาดฟ้าท้ายเรือสามารถรองรับเฮลิคอปเตอร์ขนาด 12 ตันได้ 1 เครื่อง เรือยนต์เร็ว Interceptor Boat จำนวน 2 ลำ ติดตั้งตู้บรรทุกโมดูลคอนเทนเนอร์ขนาด 20 ฟุตได้ 5 ตู้ กองทัพเรือสิงคโปร์มีแผนการที่จะนำเรือ OPV ทั้ง 2 ลำนี้เข้าประจำการภายในปี 2028 แต่ว่าทางกระทรวงกลาโหมสิงคโปร์ก็ไม่ได้มีการแถลงข่าวนะครับว่าเรือทั้งสองลำนี้ใช้งบประมาณในการต่อเท่าไหร่ และยังไม่ได้มีการแจ้งถึงชั้นของเรือนี้นะครับว่าเป็นชั้นอะไรหรือว่าเรือชื่ออะไร อย่างไรก็ตามครับ เรือทั้ง 4 ลำนี้ในชุดนี้นะครับจะนำเข้าทดแทนเรือตรวจการในชั้น Fearless ที่ได้ทำการปลดประจำการไปก่อนหน้านี้แล้วหลายลำ ซึ่งเรือชั้น Fearless นี้จำนวน 12 ลำ ได้เข้าประจำการในปี 1966 ถึงปี 2020 หลังจากปลดประจำการมีเรือจำนวน 4 ลำได้รับการดัดแปลงให้เป็นเรือรักษาความปลอดภัยและตอบโต้ทางทะเล MSRV Maritime Security and Response Vessel ในชื่อชั้น Sentinel ซึ่งได้กลับเข้าประจำการในปี 2021 ซึ่งก็คาดว่าเรือทั้ง 4 ลำที่ได้รับการปรับปรุงนี้จะนำมาใช้เพื่อเป็นการทดแทนชั่วคราวสำหรับเรือตรวจการไกลฝั่งชุดใหม่ 4 ลำที่กำลังต่ออยู่ในขณะนี้ ก็นำข่าวคราวความเคลื่อนไหวของกองทัพเพื่อนบ้านมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับฟังมาจนถึงจุดนี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ